ไปหลังต่อไปครับผม โอ้ ปูครับ นี่ก็ได้พี่น้อง ปูครับผม ปูห้าตัวครับ ปูงามๆครับ พอดีดองเลยครับพี่น้อง เอาปูก็ได้ครับผม บ่ถืกกบ เอาปูนี่แหละ เอา ต่อไปครับผม อันนี้ทำเลดีมากเลยนะครับนี่ เป็นน้ำเจียๆนะครับ ทางน้ำไหลลงมาจากนี่นะครับพี่น้อง แต่ว่าสิมีกบเข้าหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันครับ มีพิรุธครับ มีพิรุธ มีพิรุธครับผม มีพิรุธครับ กี่ตัวครับผม โอ้ กบใหญ่ตัวหนึ่งครับผม นี่ เต็มบั้งนะครับนี่ เนี่ย กะปูนำครับ กะปูสองตัวสามตัวครับพี่น้อง สิดันง่าออกเด้อนี่ครับพี่น้อง ยังไงไรก็ได้ เอา เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับผม อีกหลังครับอยู่นี่ มันจะมีกะปูอ้อยต่อยอีกบ่ครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็น่าจะคือครับ มีแต่กะปู โอ้ย ครับ กะปูครับพี่น้อง หาตัว สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยครับผม นำเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนสระแก้วเหมือนเดิมครับผม มื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมออกมาดูรอบคือเก่าครับผม เขาเริ่มเหลืองเริ่มก้มแล้วนะครับพี่น้อง หมายนี่จะเป็นหมายเดิมครับผม มาสองรอบแล้วนะครับพี่น้อง มาซ้ำเบิ่งอีกนะครับ น้ำก็บ่มีหรอกครับ เมื่อวานนี่มาก็เป็นน้ำใหม่นะครับ น้ำฝนหยอดลงมาแน่นะครับ แล้วก็เพิ่นสูบน้ำใส่เขาแน่นะครับพี่น้อง ก็ไปรับชมนำกันนะครับ ว่าจะมีความหมานหรือเปล่านะครับผม น้ำใหม่ครับ รอบนี้ครับพี่น้อง ไปดูนำกันครับ น้ำฝนครับ ฮ้องกระเจาะกระแจะนะครับพี่น้อง กะปูน้อยหลายพี่น้องเอ้ย กบเขาหลอกเฮาบ่เนี่ย โอ้ มีอยู่ครับพี่น้อง ตัวหนึ่งครับผม ใหญ่ๆงามๆครับใหญ่ๆงามๆครับผม เอาบังแรกครับ มีความมันมาเกิดขึ้นแล้วนะครับพี่น้อง ไปรับชมกันต่อไปครับผม เพิ่งเบื่อกันเด้อครับผมคลิปใส่กบครับพี่น้อง ตามฤดูกาลครับตามฤดูกาล ที่สองครับผม ใส่บ่ไกลกันครับมีหันหลังหนึงครับพี่น้องอยู่หม่องนี้นะครับหม่องผมจอดรถนี่นะครับ มีหม่องใส่ครับเมื่อวานนี่ เหนี่ยใส่เลยครับ อึ๊บ นี่บ่หลังนี่ อันนี้ก็ตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง ตัวหนึ่งครับปูสองตัวสามตัว เอาถือว่าบ่ทันฟ้าวครับพี่น้อง หลังที่สามครับผม ไอ้น้ำแห้งน้ำเพิ่นเอาปลาขอนนะครับพี่น้องเนี่ยฝนมาก็เลยมีน้ำขังนิดจักหน่อยนะครับ หลังที่สามครับ มีบ่หลังนี่โอ้เหี่ยวแล้วพี่น้อง ใส่ไก่กันผด นี่ครับจากรถจอดมากกับบ่ไก่นะครับพี่น้อง ใส่มาสามหลังแล้วครับ นี่กับว่าพลาดครับพี่น้องสองครับผม สองแต้มครับ โอเคครับพี่น้อง ป่าชมบรรยากาศยามเช้าอีกแล้วครับพี่น้อง มือนี่หมอกบ่มีครับ หมอกบ่มีเลยครับมือนี่ ในหลังนี่น้ำไหม้นะครับนี่พี่น้องเพิ่นสูบน้ำใส่เขาโอ้เงียบครับหลังนี่ หลังถือหลังบอเนาะครับพี่น้อง ถือคู่หลังแล้วก็โอ้ย หลายแล้วผมว่า ไปรับชมหลังต่อไปครับผม อันนี้น้ำคุ้นๆครับมีรุ่นอยู่ครับนี่ สังเกตเบื้องน้ำนะครับ ตรงปาก ง่าปาก ที่ทางเข่าเขานะครับพี่น้องแต่ว่าบ่รู้ว่าปูหรือกบนะครับ ไปลุ้นน้ำกันครับผม ปูครับหนึ่ง โอ้ปูสี่ตัวครับผมพี่น้อง นี่ไม่ใช่ปูครับ สี่ตัวห้าตัวครับผมโอ้ย คักแต่ปู ดองรอบนั้นก็โอ้เป็นกระปุกใหญ่เลยครับพี่น้อง ก็ยังเหลือหลายครับอยู่บ้านก็ได้กระปู ไปรับชมหลังต่อไปครับผม เป็นน้ำไหม้ครับพี่น้องเพิ่นสูบเขาใส่เพิ่นสูบน้ำด้วยเขาครับเมื่อวานนี่แถวนี้ ผมเลยมาใส่อยู่แถวนี้นะครับ ไปครับไป ไปหลังต่อไปครับผม โอ้ มีแต่ปูครับนี่ก็ได้พี่น้อง ปูครับผม ปูห้าตัวครับ ปูงามๆครับ พอดีดองเลยครับพี่น้อง เอาปูก็ได้ครับผม บ่ถืกกบ เอาปูนี่แหละ เอา หลังต่อไปครับผม โอ้ น้ำเริ่มลงแล้วครับ ว่านี่น้ำเต็มเลยครับนี่ เพิ่นสูบน้ำใส่ โอ้ย บ่ถืกจักตัว โอ้ ตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง นึกว่าบ่ถืก เอา สะสมแต้มไปเรื่อยๆครับผม เบิ่งบวกนี่ครับพี่น้อง ใส่ไว้สี่หลังครับบวกนี่ อันนี้เป็นน้ำเก่าครับ เป็นล็อกน้ำนะครับ มันก็บ่ไกลจากห้วยปานใดนะครับ ห้วยอยู่ข้างในนะครับพี่น้อง ไปรับชมนำกันครับ เทื่อมีความหมานเพิ่มเติมเกิดขึ้นนะครับผม ไปล่าง โอ้ แนมมากับปูไต่ง่อมๆอยู่ข้างในครับพี่น้อง ปูคือสิหลายอยู่ดอกครับนี่ แบบนี้ ไปลุ้นนำกันครับผม โอ้ กะปูตัวเดียวครับพี่น้อง กบหมดละบ่ คนใส่ก็บ่อยนะครับ หมายนี่ก็ได้ เพราะว่าคนหากินอย่าหาอยากหลายนะครับ ช่วงนี้ เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีแล้วครับ หาอยากหากินกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานี่ก็มีความสุขดีครับพี่น้อง ไปรับชมต่อไปครับผม หลังต่อไปครับผม อันนี้ทำเลดีมากเลยนะครับนี่ เป็นน้ำเจียๆนะครับ ทางน้ำไหลลงมาจากนี่นะครับพี่น้อง แต่ว่าสิมีกบเข้าหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันครับ มีพิรุธครับ มีพิรุธ มีพิรุธครับผม มีพิรุธครับ กี่ตัวครับผม โอ้ กบใหญ่ตัวหนึ่งครับผม นี่ เต็มบั้งนะครับนี่ เนี่ย กะปูนำครับ กะปูสองตัวสามตัวครับพี่น้อง สิดันง่าออกเด้อนี่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ไรก็ได้ เอา เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับผม ไปหลังต่อไปครับผม ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆเด้อครับผม คลิปดักกบครับ ดูกบดูรอบตอนเช้าครับพี่น้อง เป็นยังไงหลังนี้ นี่ถ้ากะปูไอ้ต่อยครับ สี่ตัวห้าตัว ปูเฮา กบบ่เข้าครับพี่น้อง หรือว่ามันหมดก็ไม่รู้นะครับ อีกหลังครับอยู่นี่ มันจะมีกะปูอ้อยต้อยอีกบ่ครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็น่าจะคือครับ มีแต่กะปู โอ้ย ครับ กะปูครับพี่น้อง หาตัว หมดไปนำแล้วครับผม ไปดูอีกจักหลังบ่นี่ครับ อีกหลังหรือสองหลังนี่ก็หมดแล้วครับพี่น้อง อยู่ข้างบนนะครับ แถวนี้ แถวมันสูบน้ำใส่เขาเมื่อวานนี่นะครับ ครับ น่าจะเป็นหลังสุดท้ายครับพี่น้อง เพราะว่าผมยามลงมาหันฮอดนี่นะครับ แล้วผมก็ตัดออกไปนี่นะครับ มันอยู่โซนทางพุ้นแน่สองหลังนะครับพี่น้อง ไปดูนำกันครับ น้ำใหม่คือเก่าครับนี่ แถวนี้ โอ้ มีแต่กะปูครับ เพีย ปูน้อยครับผม พอดีใส่เบ็ดนะครับนี่ ซ้ำนี่ ใส่เบ็ดน้ำคลองน้ำหยังนะครับ แต่ว่าปลาบ้านผมบ่ค่อยหลายครับปีนี้ ปลาโดหลายครับผม ปลาอื่นเลยบ่ค่อยมีเลย ปลาโดขึ้นมาอาละวาดครับ หมดแล้วครับ รอบ 15 หลังครับพี่น้อง นี่แหละครับ ใส่ถุงปุ๋ยมาคือเก่าครับ <laughs> ก็มีความหมานในเล็กน้อยแล้วครับ มื้อนี้ก็ได้ ไป เดี๋ยวตามไปดูอยู่บ้านเลยครับว่าสิได้จักตัวนะครับผม ก็แต่แรกๆมานะครับ เริ่มแรกมาก็หมานอยู่ครับ หลังๆมานี่ก็ปูนะครับ ส่วนมากก็มีแต่ปูนะครับพี่น้อง ไปดูนำกันอยู่บ้านครับผม กบออกแล้วครับพี่น้อง กบหลังแข็ง โอ้ ได้หลายครับพี่น้อง มีแต่ปูตัวครับพี่น้อง เต็มเลยครับ รอบนี้ได้หลายครับ ปู กบบ่ค่อยได้ครับผม บ่ค่อยหมานครับ ผลงานของเฮาครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวครับพี่น้อง ก็มีตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ ตัวงามก็มีครับ ตัวใหญ่ก็มีครับผม นี่ครับ ผลงานครับผม บ่ค่อยหมานปานใดครับ เอาล่ะ มาดูกบพ่อ เอา ฝากผลงานไว้แค่นี้แหละครับผม พี่น้อง ผลผลิตเฮาบ่ค่อยได้หลายครับ รอบนี้ ก็ถือว่าพอได้ต้มได้แกงอยู่ครับ รอบก่อนๆนี่ก็ใส่มาก็ไปขายเนี่ยครับ ตายไปนำเนี่ยนะครับ เอาใส่ตู้ไว้ก็หลายครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมครับผม เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปครับผม ปิดคลิปไว้แค่นี้ครับผม มื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ